สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวัง วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ 14 ธันวาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นฟุตบอลโลกรอบ 4 ทีมสุดท้ายคู่ที่ 2 นะครับ ฝรั่งเศสเจอกับโมร็อกโกนะครับ จะแข่งขันกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เวลาบ้านเรานะครับ ส่วนกิจกรรมก็มีให้เพื่อนๆพี่ๆได้ร่วมสนุกกันเช่นเคยนะครับ กิจกรรมจากเงิน 200 บาทติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับ ผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด VIP คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะ ราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไง ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ ที่ไลน์แอดตอง S365 นะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับ เข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฝรั่งเศสเจอกับโมร็อกโกนะครับจะเล่นที่สนามออเบสเตเดียมแข่งขันกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ 5 เกมหลังสุดของฝรั่งเศสในฟุตบอลโลกหนนี้นะครับ แพ้แค่เกมเดียวนะ แล้วก็ชนะ 4 เกมเลยนะครับ แพ้เกมที่แพ้เนี่ยแพ้ให้กับตูนิเซียนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยก็สามารถเอาชนะทางด้านทีมชาติอังกฤษมาได้นะ ได้ประตูขึ้นนำก่อนชูอามินี่นะครับ 1-0 ในนาทีที่ 17 นะ แล้วก็แฮร์รี่เคนมายิงตีเสมอในนาทีที่ 54 นะ แล้วก็เป็นทางด้าน ชิลูนะครับ ยิงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งในนาทีที่ 78 นะครับ แต่ว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยอังกฤษมาได้ ลูกโทษนะครับที่เมสันเมาส์ล้มลงไปนะที่เตียโอไปกระแทกนะครับ ไม่ได้มองบอลเลยนะ ก็ทำให้ผู้ตัดสินดู VAR แล้วก็ตัดสินใจให้จุดโทษของทีมชาติอังกฤษไปนะครับ แต่ว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยยิงไปไหนไม่รู้นะครับ ข้ามคานไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยนะ ส่งผลให้ทีมชาติอังกฤษตกรอบไป แล้วก็ฝรั่งเศสผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ ทางด้านโมร็อกโกนะครับ 5 เกมหลังสุดในฟุตบอลโลกหนนี้เนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับเสมอ 1 แล้วก็ชนะ 4 นะครับ แล้วว่าโมร็อกโกเนี่ยเขาเจอแต่ทีมใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นเบลเยียมในรอบแบ่งกลุ่มนะครับรวมไปถึงสเปนในรอบ 16 ทีมสุดท้าย แล้วก็โปรตุเกสในรอบ 8 ทีมท้ายที่ผ่านมานะครับ เกมที่เจอกับโปรตุเกสเนี่ยโมร็อกโกเอาชนะได้มาด้วยสกอร์ 1-0 นะแล้วก็ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายมาได้ ได้ประตูจากทางด้านกองหน้าอย่างเอลสเนลลี่นะครับในนาทีที่ 12 นะแล้วก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นอีกเลยนะครับ จบเกม 90 นาที โมร็อกโกชนะทีมชาติโปรตุเกสทำให้โปรตุเกสตกรอบไป แล้วก็โมร็อกโกผ่านเข้ารอบ4ทีมท้ายมาได้ มาเจอกับฝรั่งเศสนะครับ2ทีมนี้เนี่ยเคยเจอกันมาแล้ว 2 ครั้งนะครับ ในปี 99 เนี่ยฝรั่งเศสชนะ 1-0 นะแล้วก็ปี 2007 เสมอกันไป 2-2 ในเกมกระชับมิตรนะครับ ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมวันนี้นะครับ เริ่มที่ฝรั่งเศสนะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับยูโกโยริสนี่ก็อยู่ช่วยทีมเหมือนเดิมนะครับ เกมรับอย่างอุปาเมกาโนยืนคู่กับวารานนะรวมไปถึงตัวกองกลางอย่างอาเดียนลาบิโอ แล้วก็คนทำประตูในเกมล่าสุดเนี่ยอย่างชูอาเมนี่ก็ยังอยู่ช่วยทีมเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าอองตวนกิสมานนะรวมไปถึงคิเลียนเอ็มปัปเปอุสมานเดมเบเล่แล้วก็ชิลูก็ลงช่วยทีมเหมือนเดิมนะครับ full team น่าดูเลยนะสำหรับฝรั่งเศสวันนี้นะครับ ไปดูโมร็อกโกกันบ้างนะครับโมร็อกโกมาในระบบ 4-3-3 นะผู้รักษาประตูอย่างยาชินโบโนก็ยังอยู่เช่นเคยนะครับ เกมรับอย่างฮาคิมี่ตรงกลางเทมี่ โยเซฟ อัมราบัตเนี่ยก็อยู่เหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงฮาคิมชีเยกนะแล้วก็บูฟาวด้านหน้า เป็นทางด้าน เนไซลี่เหมือนเดิมนะครับก็ full team เหมือนเดิมนะสำหรับโมร็อกโกชุดนี้เลยนะที่เขาล้มโปรตุเกสได้นะครับวันนี้มาเจอกับฝรั่งเศส เกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวคืนนี้เรารู้กันเลยนะครับ ไปดู rate ราคากันบ้างนะครับวันนี้ rate ราคาเปิดมาให้ทางด้านฝรั่งเศสต่อ1ลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งนะครับ ฝรั่งเศสวันนี้ต่อ1ลูกเนี่ยผมว่าไม่แพงนะเพราะว่าทีม ไม่ว่าจะเป็นระบบทีมตัวผู้เล่นหรือว่าดีกรีนะครับก็เป็นดีกรีแชมป์เก่าเนี่ยก็1ลูกไม่แปลกนะเพราะว่าโมร็อกโกปีนี้ เรียกได้ว่า มานี่แบบมาแบบเหนือเมฆเลยนะมาเป็นม้ามืดเลยนะครับว่าไม่มีใครคิดหรอกนะว่าโมร็อกโกจะเข้ารอบ4ทีมท้ายมาได้นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาก็เข้ามาได้แล้วนะแต่วันนี้มาเจอกับของแข็งไปหน่อยนะครับมาเจอทีมที่แข็งแกร่งไปหน่อยนะเจอกับฝรั่งเศส1ลูกเนี่ยผมว่าฝรั่งเศสทำได้นะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝรั่งเศสนะต่อ1ลูกผมว่าฝรั่งเศสทำได้นะครับส่วนกิจกรรมก็คู่นี้เลยนะครับเพราะวันนี้มีฟุตบอลโลกคู่เดียวนะฝรั่งเศสกับโมร็อกโกนะเพียงแค่เพื่อนๆพี่ๆทายสกอร์กันมานะครับว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่ผ่านเข้ารอบ ไปชิงชนะเลิศได้นะครับแล้วก็จบที่สกอร์เท่าไหร่นะครับเพียงแค่นั้นเองนะครับต้องคอมเมนต์ใน YouTube ผมนะแล้วก็แคปรูปส่งมาที่ LINE @ตองs365 เพียงแค่นั้นเองนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฟรีๆเลยนะครับร่วมสนุกกันได้นะมี10รางวัลต่อวันนะครับก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะว่าช่องผมมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมแล้วก็ บทวิเคราะห์ก็จบไปแล้วนะครับแต่เรามาทวนกันหน่อยนะว่าผมให้อะไรไปนะวันนี้ฝรั่งเศสกับโมร็อกโกผมให้ไปต่อทางด้านฝรั่งเศส1ลูกนะครับก็มีเท่านี้นะวันนี้มีแค่นี้เองนะครับมี1คู่นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องสุรชัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ